เมจิก็ได้สอนการบริหาร abs หรือว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องสำหรับสาวๆ คนไหนที่อยากจะมี six pack แต่ว่าของเมจิคงไม่ถึง six แล้วค่ะ น่าจะเป็นแค่ four ก็พอ มีท่านหนึ่งบอกว่าเนี่ยเออส่วนใหญ่เมจิจะทำท่าที่จะเป็นแบบเนี้ยแล้วบางคนเขาจะมีการทรงตัวไม่ได้ ก็จะจะหลังแอ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งเอ่อโอเค เดี๋ยววันนี้เมจิจะมาสอนแบบง่ายๆหน่อยแล้วกันนะคะ อันนี้เหมือนกับว่าเราปั่นจักรยานแต่ยกขาทั้งสองข้างขึ้นนะคะ สลับอย่างเงี้ยค่ะ สลับอย่างนี้นะคะ อันนี้น่าจะง่ายหน่อย โอเค เอาละค่ะ เริ่มนะคะหนึ่งนาที หายใจตลอดเวลา อย่าหยุดหายใจนะคะ แล้วก็ขาอย่าแตะพื้น ท่านี้จะได้กล้ามท้องแล้วก็จะได้ต้นขาในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ ทรงตัวไว้ค่ะ อย่าหลังแอ่น ทำหลังตรงไว้ ท่าไหนที่รู้สึกหนักก็เป่าปากใช้ลมหายใจเป็นตัวช่วยพยุง เวลาหนักเนี่ยอย่าอย่ากลั้นหายใจเด็ดขาด ถ้ากลั้นเนี่ยเราจะไม่มีแรงออกกำลังกาย แล้วจะทำให้เราเหนื่อยง่ายนะคะ โอเค ทำไปเรื่อยๆนะคะสักยี่สิบวิ พักสิบวิ หรือใครอึดมากกว่านั้น ทำนานกว่านั้นก็ได้ หาแมทปูกระดูกตรงก้นกบหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นจะกระดูกจะบาดเจ็บ เอาละค่ะค้างโอเค จะรู้สึก burn จะรู้สึกได้บริเวณส่วนนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องด้านข้างเนี่ยมันจะทำให้ฟิตแล้วก็ firm ขึ้น ลองทำดูค่ะ